ตายนะเขาตามคดีแต่อย่างนี้ตายนะจบ ไร้ญาติไป
มาตรฐานไม่เท่ากันเลย
มันมันมัน มันเห็นเลยนะความเป็นธรรม คนทุกวันนี้ที่มันชั่ว ไม่ มันหมดความอดทน มาเจองี้ ความคิดมันยังไงเข้าความคิดมันวิ่งอย่างเดียวคือว่าคุณจะเป็นคนดีไปทำไม
อืม
เนี่ยเสร็จเลยชีวิต ใช่ไหม แต่ถ้าทนได้อะก็กูก็เป็นคนดีของกูต่อไป เหมือนผมเนี่ยกรรมมันจะบีบ จะบีบเราให้ทำชั่วขนาดไหนกูก็ไม่ยอมทำนี่เหมือนผม ใช่ไหมเวรกรรมมึงให้ให้การบ้านอะไรมากูสู้หมด มึงจะบีบให้กูทำชั่วกูไม่ชั่ว ผ่านมาเยอะแล้วใช้เวรใช้กรรมมาเยอะแล้ว เนี่ยตรงเนี้ย มีคนรู้ไม่กี่คน คนรู้ก็เนี่ยคนกวาดถนนปั่นจักรยานไปเมื่อกี้เนี่ย นั่นแหละกวาดถนนอยู่สาทรเนี่ยว่างๆถามดูได้เลยทีแรกผมไม่รู้ พอพี่ทหารเล่าให้ผมฟังใช่ไหม ผมก็มาผมก็มาถามว่าเนี่ย คนกวาดถนนเนี่ยให้ให้ให้มั่นใจไง พี่ ไอพี่รู้จักไอ้คนที่มาขอข้าวไหม โอ้รู้ ไอ้พี่ได้ยินข่าวมันเขาว่ามันฆ่าคนตายเหรอใช่มันมาเล่าให้พี่ฟังนี่แหละ ว่าว่าศพแรกกับเมียฆ่า
อืม
ศพที่สองมันฆ่า เนี่ยเนี่ยตรงที่ฆ่าเนี่ยตรงเป็นที่ว่างเนี่ยตรงข้ามกับตึกวะไทยวาแต่อยู่ฝั่ง ตลาดร้างอ่ะเป็นที่ว่างอยู่ติดกับสมุทรอะไรสาทรเนี่ย ติดกับไอ้ ศูนย์โตโยต้าหรือเออศูนย์โตโยต้านี่แหละมั้งนั่นแหละ นั่นแหละตรงนั้นอ่ะมันฆ่ากันคือคนเร่ร่อนเข้าไปนอนมันเป็นบ้านร้างเป็นตึกร้างตลาดร้าง ชิบหายเอาไปมาชีวิตเรานี่มีมีทางเดียวคือ คนที่จะจับผมเข้าคุกได้คือต้องยัดยัดข้อหา ถึงจะเล่นผมได้ ไอ้ไอ้เพศผมเนี่ยจะไปชั่วคนยาก มีแต่คนอื่นอ่ะชั่วกับผม นี่ชีวิตผมเป็นอย่างนี้ ยากมากที่ผมจะไปชั่วคนเนี่ย ไม่มีอีกแล้ว ผมอยู่ตัวคนเดียวเนี่ยผมพยายามอย่างเดียว อย่าให้เสื้อผ้ามึงหายนะเฮ้ย มันเป็นหลักฐานง่ายไงเสื้อผ้าผมหายครั้งหนึ่งโอ้ยผมเดือดร้อนชิบหาย
รู้เลยว่าเป็นของลุง
เออพอดีมาเจอ คนบ้านอนตรงนี้แหละ ขโมยเสื้อผมแต่มันแต่มันแกะข้างหลังออก เออวันนั้น